สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สวัสดีเพื่อนๆ จากสวนน้อยจ้า นี่ที่เพื่อนๆ เห็นอยู่นี่จะเป็นแปลงของข้าวโพดข้าวเหนียวชิวพรีมที่ปลูกไว้ที่สวนน้อยเนาะ และนี่จะเป็นต้นกล้าของฟักทองจ้า ก็จะพาเอาต้นฟักทองที่เพาะไว้นี่จ้ะ เอามาปลูกแซมกับแปลงของถั่วลันเตากับแปลงของข้าวโพดข้าวเหนียวชิวพรีมนำจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ผู้ใหญ่บ้านก็ขุดหลุมปลูกง่ายๆ เลยจ้ะ เป็นดินที่ปลูกถั่วลันเตาไว้เนาะ นี่จ้ะ เอาน้ำรดลงไป เป็นน้ำหมักก็ได้ที่เพื่อนๆ มีนี่จ้ะ ประมาณรอบๆ ข้างๆ ทั้งสองข้างเลยจ้ะ ข้างต้นถั่วลันเตานี่เนาะ ถั่วลันเตาก็เริ่มจะแก่แล้วจ้ะเพื่อนๆ จากที่น้ำซึมลงไปในดินนี่จ้ะ เฮาก็จะเอา นี่จ้ะ ต้นฟักทองของเฮานี่เนาะ นี่จะเป็นที่ว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเพาะเอาไว้จ้ะเพื่อนๆ เพิ่นเองก็จำบ่ได้นะจ้ะว่าเป็นพันธุ์อิหยังแน่เนาะ เพราะว่าเพิ่นเพาะไว้ประมาณสามชนิดนะจ้ะ เป็นคล้ายๆ กับไอ้มินิฟักทองนำก็มีจ้ะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นตอนโตเนาะ ถ้าเพิ่นรอดเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ นี่จ้ะ ขุดหลุมปลูกง่ายๆ นี่ หม่องแปลงถั่วลันเตานี่จ้ะ เพราะว่าถั่วลันเตาเฮาได้เก็บผลผลิตแล้วเนาะ แล้วเฮาจะปล่อยให้หน่วยที่ว่าเฮาจะเหลือไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์นี่จ้ะ ให้เพิ่นแก่คาต้น แล้วเฮาก็จะมารื้อต้นถั่วลันเตาออก แล้วก็จะมีฟักทองกินต่อจ้ะ อันนี้ก็นี่จ้ะ ปลูกเทิงสองข้างของถั่วลันเตาเลยจ้ะเพื่อนๆ สองข้างนี่เนาะ ขุดหลุมปลูกง่ายๆ เลยนี่จ้ะเพื่อนๆ เอาน้ำขุดหลุมแล้วก็เอาน้ำรดลงไปในแต่ละหลุม แล้วก็ปลูกฟักทองนี่จ้ะ ง่ายๆ เลย เฮาก็จะนี่ ถั่วลันเตา เก็บไปกินแล้วเทื่อหนึ่งแล้วจ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่ปลูกทั้งสองข้างของแปลงของถั่วลันเตา แล้วก็รดน้ำอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ก็เรียบร้อยแล้วจ้า ก็จะปลูกประมาณข้างละสองต้นสามต้นนี่จ้ะ แล้วเฮาก็จะอาศัยโครงเก่าของถั่วลันเตานี่จ้ะ เพื่อที่จะให้ต้นฟักทองนี่เนาะ ถ้าเพิ่นใหญ่ขึ้นมาก็ให้เพิ่นเลื้อยขึ้นไปเลย เฮาก็บ่ต้องมาเฮ็ดโครงอีกจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ถั่วลันเตาเริ่มมื้อนี้ละ เริ่มจะแก่แล้วก็เฮาก็จะได้ผลผลิตแล้ว แล้วหลังจากนั้นต้นฟักทองก็สิใหญ่ตามขึ้นมาเนาะ นี่จ้ะ เป็นการปลูกแบบผสมผสานจ้ะเพื่อนๆ นี่ จะเป็นร่องแบบนี้เลย ปลูกไว้สองข้างจ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันจ้าเพื่อนๆ จ้า แล้วหลังจากนั้นก็จะพามาปลูกแซมที่แปลงของต้นข้าวโพดข้าวเหนียวชูพรีมนะจ้าเพื่อนๆ เนี่ย ขุดหลุมปลูกง่ายๆ ขออนุญาตเด้อ ผู้ใหญ่บ้านลาวบ่ได้ใส่ถุงมือจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ มาสวนแบบด่วนๆ จ้ะ เนี่ย ขุดหลุมแล้วก็รดน้ำลงไป ต้นกล้าของเฮาก็รดน้ำนำเด้อจ้า ถ้าว่าดินแห้งนะจ้าเพื่อนๆ เนี่ย แล้วก็เอาดินกลบๆ ข้างๆ ต้นเพิ่นนี่จ้าเพื่อนๆ นี่เนาะ กลบให้ท่วมดินที่ติดมากับต้นกล้านี่จ้ะ แล้วก็กดข้างต้นเพิ่นเบาๆ นะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย กันแมลงกันนั่น อันนี้เข้าไปรบกวนต้นเพิ่นนี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า นี่เพื่อนๆ ปลูกง่ายๆ เลยจ้ะ จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย กดข้างๆ ต้นเพิ่นเนาะ กันเพิ่นโอนเอียงนำจ้ะเพื่อนๆ กันโอนเอียง แล้วก็นี่จ้ะ แปลงนี้ก็จะประมาณสามสี่ต้นบ่จ้ะเพื่อนๆ ก็อาศัยว่าต้นข้าวโพดเพิ่นใหญ่ขึ้นมาเนาะ ก็อาศัยให้ต้นฟักทองเพิ่นอาศัยร่มเงาของไอ้ข้าวโพดข้าวเหนียวชูพรีมนี่จ้ะเพื่อนๆ ขุดหลุมปลูกง่ายๆ เลยนี่จ้ะเนาะ บ่ต้องพรวนดินอีกจ้ะ แล้วก็ขุดหลุมแล้วก็เอาน้ำรดลงไปจ้ะ มื้อนี้น้ำเปล่าจ้ะเพื่อนๆ บ่ได้เอาน้ำหมักมา มาสวนด่วนๆ จ้ะ นี่จ้ะ พอน้ำซึมลงไปในดินแล้วเนาะ เฮาก็เนี่ย วัดใส่กระถางเรียบร้อยแล้วจ้ะ ขุดหลุมให้ท่อกับกระถางต้นกล้าของเฮาที่จะเอาลงไปปลูกนะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ย แล้วก็ลงไปเอาดินที่อยู่ข้างๆ เนี่ยจ้ะ ดินที่อยู่ข้างๆ นี่กลบลงไปจ้ะเพื่อนๆ กลบให้ท่วมดินที่ติดมากับต้นกล้านะจ๊ะ แล้วก็กดข้างต้นเพิ่นเบาๆ จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย กันโอนเอียงเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็ไปซอยให้ต้นเพิ่นนี่ยืดโตแข็งแรงเร็วนำจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเพิ่นโอนเอียงลมพัดนี่เพิ่นก็จะบ่ค่อยโตนะจ๊ะ เนี่ย แล้วก็เอาน้ำรดนี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่เนาะ แต่ละต้นก็เฮ็ดคือกันจ้า จากที่ปลูกเรียบร้อยแล้วก็ถือโอกาสรดน้ำให้ข้าวโพดข้าวเหนียวชูพรีมนำนี่จ้ะเพื่อนๆ ปลูกง่ายๆ เลยมื้อนี้ นี่เนาะ ข้างต้นของถั่วลันเตานี่จ้ะ ทั้งสองฟากทางนี่ ข้างละสองสามต้นเนาะ แล้วก็พู้นหม่องที่ผู้ใหญ่บ้านลาวรดน้ำอยู่นั่นก็จะเป็นแปลงของข้าวโพดข้าวเหนียวชูพรีมนะจ๊ะเพื่อนๆ สวนนี่ก็จะเริ่มปรับเปลี่ยนไปตามฤดูกาลจ้า จะปลูกผักตามฤดูเนาะจ้าเพื่อนๆ แต่ว่าเฮาก็จะปลูกกินตลอดปีนี่จ้าเนาะ มาลุ้นนำสูเด้อจ้าเพื่อนๆ ว่าสิได้กินบ่ทั้งสองสามอย่างนี่เนาะ จ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ